ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเนื้อชิ้นมัน ต่อมาต่งซื่อได้ยินไปชิงเหยียนเล่าว่าชุนเถารักใคร่ชอบพอกับเฉินชิงเซิงเมื่อเฉินชิงเซิงเดินทางกลับมาหลังจากทำภารกิจเสร็จไปชิงเหยียนจะจัดงานแต่งให้คนทั้งสองต่งซื่อจึงล้มเลิกความคิดที่จะจับคู่ให้ชุนเถาได้แต่คิดว่าเหตุใดเฉินชิงเซิงจึงไม่กลับมาเสียที บัดนี้เฉินชิงเซิงกลับมาแล้วถึงแม้ไปชิงเหยียนจะไม่รีบจัดงานให้คนทั้งสองต่งซื่อก็จะจับเฉินชิงเซิงมาแต่งงานกับชุนเถาให้ได้อยู่ดี ไม่นานไปจินจื้อเซียวรั่วไห่เซินชิงจูและเฉินชิงเซิงเดินเข้ามาในตำหนักพร้อมกัน เมื่อไม่เห็นเซียวรั่วเจียงไปชิงเหยียนถึงถามขึ้นเซียวรั่วเจียงเล่า ยังหาจุดอ่อนของช้างอยู่ที่ค่ายทหารเจ้ากะไปจินจื้อทำความเคารพไปชิงเหยียนบัดนี้ช้างฝูงนั้นสวมเสื้อเกราะเหล็กที่พวกเราทำให้แล้วทว่า พวกเรายังหาจุดอ่อนของพวกมันไม่พบเจ้าค่ะ ทุกคนทำความเคารพไปชิงเหยียนเสร็จก็เห็นไปจินจื้อถลกชายกระโปรงวิ่งเข้าไปหาไปชิงเหยียน จากนั้นยกถ้วยชาของหญิงสาวขึ้นดื่มอย่างกระหาย เว่ยกงพาคนอื่นออกไปจากตำหนักเถิดไม่ต้องอยู่รับใช้ข้าแล้วไปชิงเหยียนกล่าวกับเว่ยจงให้ชุนเถาส่งให้ไปชิงเหยียนชอส ให้ชุนเถาส่งให้ไปชิงเหยียนชอส ท้อโชหรือ ไปชิงเหยียนรับแผนที่มากางออกดูไปจินจื้อถลาเข้าไปหาพี่สาวมองดูแผนที่ซึ่งใหญ่เกือบเท่าโต๊ะ แคว้นเทียนเฟิ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ด้านหลังภูเขาหิมะพวกเขาคิดว่าภูเขาหิมะคือจุดสิ้นสุดของอาณาเขตในใต้ล่าไม่เคยคิดว่าด้านหลังภูเขาหิมะจะมีแคว้นซีเหลียยงหลงตีต้าเหลียงต้าโจและต้าเยี่ยนอยู่ขอรับเฉินชิงเซิงกล่าวอย่างรวดเร็วด้วยน้ำเสียงกระชับใต้เท้าเซียวทำสัญลักษณ์แคว้นที่เคยเป็นแคว้นเพื่อนบ้านของแคว้นเทียนเฟิ่งที่พวกเราสืบข่าวมาได้ขอรับ แคว้นที่มีชื่อเสียงที่สุดคือฮั่นอิงและเหมิงเซอขอรับแคว้นเทียนเฟิ่งเคยถูกสองแคว้นนี้รุกรานมาก่อนขอรับ ไปชิงเหยียนก้มมองดูสัญลักษณ์ที่เซียวรั่วไห่ทำไว้ทางตะวันออกของภูเขาหิมะเป็นดั่งที่ไปจินทงกล่าวไว้หากแล่นเรือเข้าไปตามแม่น้ำสองข้างทางจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างเมื่อใกล้จะถึงอาณาเขตของแคว้นเทียนเฟิ่งแม่น้ำจะถูกแยกออกเป็นสองสาย แคว้นฮั่นอิงและแคว้นเหมิงเสอเคยเป็นแคว้นเพื่อนบ้านของแคว้นเทียนเฟิ่งทว่าบัดนี้หายสาบสูญไปแล้ว ตอนที่ข้าติดตามคุณหนูสามไปยังแคว้นเทียนเฟิ่งข้ามัวแต่สนใจเรื่องการค้าของพวกเราแม้จะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างทว่า ข้าไม่ได้ใส่ใจสักเท่าใดขอรับตอนนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำการค้าและวางแหล่งข่าวในแคว้นเทียนเฟิ่งขอรับ ไปชิงเหยียนพยักหน้าการไปสองครั้งเป้าหมายไม่เหมือนกันผลลัพธ์ย่อมต่างกันเป็นธรรมดา ระหว่างเดินทางไปแคว้นเทียนเฟิ่งข้าเล่าเรื่องนี้ให้ใต้เท้าเซียวฟังใต้เท้าเซียวสงสัยว่าเหตุใดแคว้นที่ดุดันอย่างฮั่นอิงและเหมิงเสอถึงสูญสลายจนเหลือเพียงแคว้นเทียนเฟิ่งเท่านั้น เขาจึงให้ข้าไปสืบเรื่องนี้ดูขอรับเฉินชิงเซิงกล่าวเสียงขรึมต่อมาข้าสืบเรื่องนี้ได้จากคนตระกูลสูงศักดิ์ในเทียนเฟิ่งที่เคยทำการค้ากับคุณหนูสาม เขาบอกว่าสาเหตุที่แคว้นฮั่นอิงดับสูญเป็นเพราะจอมเวทของแคว้นฮั่นอิงในตอนนั้นคิดค้นผงหมึกดำที่ทำให้อาวุธไร้เทียมทานขึ้นมาได้ แคว้นเทียนเฟิ่งจึงนำกองทัพช้างบุกแคว้นฮั่นอิงเพื่อแย่งชิงสูตรผลิตผงหมึกดำมาเป็นของตัวเอง จากนั้นทำลายแคว้นฮั่นอิงจับศูนย์ดับศูนย์โดยอ้างว่าแคว้นฮั่นอิงเคยทำร้ายชาวบ้านของแคว้นเทียนเฟิ่งมาก่อนขอรับโนเวล พี ดี เอฟ ไปจินจื้อเดือดดาลขึ้นทันทีนี่มันต้องการแย่งหมึกดำของแคว้นฮั่นอิงไปชัดๆเมื่อแย่งหมึกดำได้แล้วยังทำลายล้างแคว้นฮั่นอิงจนดับศูนย์อีกช่างน่ารังเกียจจริงๆ แคว้นเหมิงเสือหวาดกลัวกองทัพช้างของเทียนเฟิง เขาร่วมมือกับแคว้นอ่อนแอที่เหลือต่อต้านแคว้นเทียนเฟิงทว่าไม่สามารถต้านทานกองทัพช้างของแคว้นเทียนเฟิงได้ต่อมาจักรพรรดิของแคว้นเหมิงเสือยอมจำนนชาวบ้านแคว้นเหมิงเสือและแคว้นเล็กๆที่เหลือล้วนถูกจับไปเป็นทาสของแคว้นเทียนเฟิงคนของแคว้นเทียนเฟิงคิดว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่นพวกเขาล่ามโซ่ที่ข้อเท้าชาวบ้านเหล่านั้นบังคับให้พวกเขาใช้แรงงานทำเหมืองเลี้ยงช้างทำงานหนักทุกอย่างแทนชาวบ้านแคว้นเทียนเฟิงเรียกชาวบ้านแคว้นอื่นว่าทาสมีเพียงคนแคว้นเทียนเฟิงเท่านั้นที่เป็นคนสูงศักดิ์ เฉินชิงเซิงเงยหน้ามองไปชิงเหยียนได้ยินว่าตอนที่แคว้นเทียนเฟิงรุ่งเรืองที่สุดแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาที่สุดยังมีทาสถึงครัวเรือนละสองคน ส่วนชาวบ้านที่เป็นเด็กและคนชราซึ่งไม่อาจใช้แรงงานได้ พวกเขาล้วนฆ่าทิ้งทั้งหมดทาสที่รับผิดชอบดูแลช้างหากช้างตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บพวกเขาจะถูกสังหารเช่นเดียวกันทาสที่เลี้ยงวัวหากวัวถูกหมาป่าจับไปกินหรือล้มตายทาสเหล่านั้นจะถูกสังหารทาสในแคว้นเทียนเฟิงมีมากมายมหาศาลพวกเขาจึงไม่เห็นคุณค่าของคนเหล่านั้น ไม่เคยมองชาวบ้านจากแคว้นอื่นเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเขาขอรับ ประมาณเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ววัวแพะที่เลี้ยงไว้มีจำนวนมากเกินไปทำให้ทุ่งหญ้าเริ่มแห้งคนแคว้นเทียนเฟิงคิดว่านี่คือบทลงโทษจากสวรรค์ ดังนั้นพวกเขาจึงสังหารทาสที่มีหน้าที่เลี้ยงสัตว์เหล่านั้นทิ้งทั้งหมดเพื่อดับความโกรธของสวรรค์ เมื่อเห็นว่าไม่ได้ผลจึงลงมือสังหารทาสต่อไปเรื่อยๆชุนเถาได้ยินจึงตกใจจนตัวสั่นเหตุใดจึงมีแคว้นที่โหดร้ายเพียงนี้กัน เฉินชิงเซิงกล่าวต่อแคว้นเทียนเฟิงต้องการให้เลือดของทาสเหล่านั้นอาบทั่วทุ่งหญ้าที่รกร้างเหล่าทาสไม่อยากตายจึงลุกขึ้นมาต่อต้าน แคว้นเทียนเฟิงเกิดสงครามครั้งใหญ่พวกเขาใช้เวลาถึงหกปีในการยุติสงครามครั้งนี้ให้สงบลงต่อมาประชากรของแคว้นเทียนเฟิงลดลง พวกเขารู้สึกว่าทาสจากแคว้นอื่นคือตัวการกินี พวกเขาใช้เวลากว่าสิบปีในการกวาดล้างชาวบ้านของแคว้นอื่นเหล่านั้นจนหมด เมื่อจักรพรรดิองค์ใหม่ของแคว้นเทียนเฟิงขึ้นครองราชย์จึงยุติเรื่องเหล่านี้ลงทว่าสิบปีมานี้แคว้นเทียนเฟิงกวาดล้างชาวบ้านที่ไม่ใช่คนของแคว้นตัวเองจนแทบหมดสิ้นแผ่นดินแล้ว ไปจินจื้อโมโหพี่หญิงใหญ่ แคว้นเทียนเฟิงยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่เจ้ากะ ไปชิงเหยียนมีสีหน้าเคร่งขรึมลงนางเคาะนิ้วลงบนโต๊ะอย่างใช้ความคิดแคว้นเทียนเฟิงที่มีประวัติความเป็นมาเช่นนี้นำกองทัพช้างเดินทางไปยังแคว้นซีเหลียงพวกเขามีสายเลือดกระหายสงครามอยู่ในตัวหากเกิดสงครามขึ้นจริงๆชาวบ้านต้องเดือดร้อนแน่นอน บัดนี้ต้าโจและต้าเยี่ยนที่มีที่ราบขนาดใหญ่และเหมืองแร่ที่อุดมสมบูรณ์กลายเป็นเนื้อชิ้นมันในสายตาของแคว้นเทียนเฟิ่งแล้ว เมื่อเซียวรั่วไห่เห็นท่าทีของไปชิงเหยียนจึงโค้งกายคำนับหญิงสาวอีกครั้งบัดนี้แคว้นเทียนเฟิ่งควบคุมอาวุธสงครามของตัวเองอย่างเข้มงวดพวกเขาส่งอาวุธสงครามไปยังซีเหลียงเป็นจำนวนมากไม่เหมือนแค่ต้องการช่วยซีเหลียงรบเท่านั้นขอรับ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์สี่แปดตกเป็นของต้าโจว ปกติการช่วยเหลือแคว้นอื่นมักทำเท่าที่แคว้นตัวเองทำได้เท่านั้นไม่มีแคว้นใดทุ่มเทกำลังทั้งแคว้นเช่นนี้หรอก โชคดีที่ระหว่างเดินทางกลับมาเมืองหลวงเซียวรั่วไห่เห็นคุณหนูใหญ่เคลื่อนย้ายกำลังทหารไปยังหนานเจียงเพื่อเตรียมพร้อมแล้ว ชายหนุ่มจึงโล่งใจไปเปราะหนึ่ง ข้าได้รับคำสั่งจากคุณหนูใหญ่ให้เดินทางไปยังหนานเจียงและลอบเข้าไปในแคว้นซีเหลียง ชาวบ้านซีเหลียงเห็นคนแคว้นเทียนเฟิ่งเป็นดั่งแขกคนสำคัญของแคว้นทว่าดูเหมือนว่าจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองชักศึกเข้าบ้านทว่าเชิญเติบมาง่าย ส่งเทพกลับยาก บัดนี้จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงไม่สามารถขับไล่แคว้นเทียนเฟิ่งออกไปจากซีเหลียงได้ทว่าไม่กล้าบอกความจริงให้ชาวบ้านรับรู้ ตอนนี้นางกำลังตกที่นั่งลำบากเจ้ากะเซินชิงจูรายงานขึ้นบ้าง ไปชิงเหยียนสั่งให้เซินชิงจูไปสืบอีกเรื่องทว่าบัดนี้ทุกคนอยู่ที่นี่กันหมดเซินชิงจูจึงยังไม่กล้ารายงาน คุณหนูใหญ่บัดนี้แคว้นเทียนเฟิ่งเดินทางเข้าไปในซีเหลียงแล้ว พวกเขาสำรวจบริเวณชายแดนต้าโจวอยู่หลายครั้งทว่าไม่ได้รุกล้ำเข้ามา ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของต้าโจวจึงยังไม่กล้าลงมือ ข้าคิดว่าไม่นานเขาต้องลงมือกับหลงตีหรือต้าเยี่ยนก่อนเพื่อลองเชิงแน่ขอรับเซียวรั่วไห่กล่าว อาชีรู้ข่าวที่พวกเจ้าสืบมาได้ทั้งหมดหรือไม่ไปชิงเหยียนเอ่ยถาม พวกเรารายงานคุณชายสามโกะทราบอนเดินทางกลับมาแล้วขอรับ เซียวรั่วไห่พยักหน้า เสียงเว่ยจงดังขึ้นที่นอกตำหนักฝ่าบาท ไทเฮาส่งคนมาเชิญฝ่าบาทไปเสวยอาหารเช้าพะยะค่ะ วันนี้คือวันเกิดของไปชิงเหยียนเดิมทีกรมพิธีการอยากจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทว่าไปชิงเหยียนกลับบอกว่าให้นำเงินไปสนับสนุนกองทัพแทน นางรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวในวันเกิดก็พอแล้ว ดังนั้นปีนี้ต่งซื่อจึงเป็นคนรับผิดชอบเรื่องงานวันเกิดของไปชิงเหยียนหรูสยงชิงจูและชิงเซิงเพิ่งกลับมา พวกเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถิด อีกสักครู่ค่อยไปที่ตำหนักของไทเฮาวันนี้คืองานเลี้ยงในครอบครัวล้วนเป็นคนกันเอง พวกเรามาทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันสักมื้อไปชิงเหยียนมองไปทางชุนเถาชิงเซิงกลับมาครั้งนี้ข้าจะถือโอกาสจัดงานแต่งงานให้เจ้าและชุนเถาด้วยเลย ใบหน้าของชุนเถาแดงก่ำขึ้นมาทันทีหญิงสาวได้แต่คุกเข่านิ่งอยู่ด้านข้างไม่กล่าวสิ่งใดทั้งสิ้น เฉินชิงเซิงรีบก้าวไปด้านหน้าพลางโค้งกายคำนับขอบคุณไปชิงเหยียนขอบพระคุณคุณหนูใหญ่มากขอรับ เป็นดั่งที่เซียวรั่วไห่กล่าวว่าบัดนี้กองทัพช้างซึ่งสวมเกราะเหล็กหนักหนักหนาแน่นของแคว้นเทียนเฟิ่งเดินทางอ้อมชายแดนของต้าโจวและซีเหลียง อ้อมหุบเขาชวนมุ่งหน้าไปยังเขตชายแดนระหว่างหลงตีและซีเหลียง เมื่อต่งฉางหลานที่ตั้งค่ายทหารอยู่แถวเขตชายแดนของหลงตีต้าโจวและซีเหลียงมาโดยตลอดรับรู้ข่าวจึงรีบให้คนส่งข่าวกลับไปยังเติงโจว ตอนที่ต่งฉางหลานได้รับข่าวหลูผิงเพิ่งเดินทางไปถึงเติงโจวเช่นเดียวกันหลูผิงพาคนขี่ม้าเร่งเดินทางโดยไม่หยุดพักไปยังเติงโจวเดิมที่เขากำลังจะเปลี่ยนม้าและเสื้อผ้าเพื่อเดินทางไปยังหลงตีต่อนึกไม่ถึงเลยว่าจะได้รับข่าวว่ากองทัพช้างของเทียนเฟิ่งบุกประชิดชายแดนของหลงตีแล้ว ที่คุณหนูใหญ่ฝากให้เขามาบอกคุณชายห้าว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วเป็นเพราะคุณหนูใหญ่อยากให้หลงตีรวมแคว้นกับต้าโจวเพื่อข่มขวัญซีเหลียงเทียนเฟิ่งจะได้ไม่กล้าบุ่มบ่ามลงมือ หลงตีคือสนามม้าที่สำคัญที่สุดของต้าโจวไม่ว่าผู้ใดก็อย่าคิดมารุกรานทิ้งสิ้น หากสูญเสียหลงตีไปจริงๆต้าโจวจะถูกศัตรูล้อมทั้งสองด้าน ดังนั้นต้าโจวจะสูญเสียหลงตีไปไม่ได้เด็ดขาดหลูผิงกล่าวกับผู้ตรวจการเมืองเติงโจวต่งชิงเยเว่อย่างไม่ปิดบังไม่ปิดบังท่านผู้ตรวจการ ครั้งนี้ข้าได้รับคำสั่งจากคุณหนูใหญ่ให้เดินทางไปบอกคุณชายห้าซึ่งอยู่ในหลงตีกลับบ้านขอรับ ต่งชิงเยเว่ได้ยินคำกล่าวนี้จึงกำหมัดแน่นทันทีต่งชิงเยเว่เคยอยู่ในกองทัพมาก่อนเขาเข้าใจจุดประสงค์ของไปชิงเหยียนดี ต่งชิงเยเว่กล่าวอย่างไม่รอช้าข้าจะให้คนไปส่งเจ้า เจ้ารีบออกเดินทางนำข่าวนี้ไปบอกให้อาวีทราบโดยเร็วที่สุดบอกเขาว่ามีข้าอยู่ข้าจะไม่ปล่อยให้กองทัพช้างบุกเข้าไปในหลงตีแม้แต่ก้าวเดียวให้เขายึดครองหลงตีให้ได้ ขอรับหลูผิงรับคำต่งชิงเยเว่ส่งคนพาเขาเดินทางไปยังหลงตีทันทีโนเวล พี ดี เอฟ ต่งฉางเม่ารีบไปติดลองระดมพลทั้งหมดที่ค่ายทหารเดี๋ยวนี้เตรียมออกรบต่งชิงเยเว่ตะโกนเสียงดัง ขอรับต่งฉางเม่ารับคำแล้วรีบวิ่งออกไปอย่างรีบร้อน ต่งชิงเยเว่เตรียมเดินไปเปลี่ยนชุดออกรบทว่าเขานึกสิ่งใดขึ้นมาได้จึงวิ่งตามออกไปพลางตะโกนลั่นนำธงประจำของทัพเติงโจวและธงสัญลักษณ์แคว้นต้าโจวไปด้วย ไม่นานเสียงแตรและกลองดังสนั่นทั่วค่ายทหาร ต่งฉางเม่าสั่งให้คนนำธงประจำกองทัพติงเจวและธงประจำแคว้นต้าโจวติดตัวไปด้วยทั้งหมดตามคำสั่งของตัวชิงเยเว่ ชาวบ้านทั้งหมดของเมืองเติงโจวออกไปมุงดูที่นอกเมือง เมื่อเห็นคนเดินทางจึงถามว่าหลงตีบุกมารุกรานเติงโจวอีกแล้วใช่หรือไม่นี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพเติงโจวเตรียมออกรบอย่างเอิกเกริกถึงเพียงนี้ที่สำคัญผู้ตรวจการต่งชิงเยเว่ถือดาบนำทัพด้วยตัวเองอีกด้วย ช่วงพลบค่ำ แสงอาทิตย์ยามอัสดงส่งกระทบลงมะที่ไม่เคยละลายนับพันปีบนยอดเขาของภูเขาลูกหนึ่งที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางงอทะเลหมอกที่ห่างไกลออกไปจนกลางเป็นสีทองเรืองรองช่างดูศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังยิ่งนัก ดินแดนร้างอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาทอดยาวนับพันลี้สุดขอบของสายตาคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีที่สิ้นสุด แสงอัสดงค่อยๆมืดลงเมฆดำลอยไปทางฝั่งตะวันตกช้าๆความมืดและและดวงดาวปกคลุมทุ่งหญ้าทั้งหมด ธงของกองทัพเติงโจวและธงสัญลักษณ์แคว้นต้าโจวมักทายโบกสะบัดท่ามกลางสายลมที่พัดอยู่บนท้องฟ้าธงเรียงรายทอดยาวต่อกันจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเช่นเดียวกันทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ ต่งชิงเยเว่ในชุดนักรบถือหอกยาวขี่ม้าศึกนำอยู่ด้านหน้าสุดของขบวนด้านหลังคือพลทหารโล่สีหนาเคร่งขรึมที่เดินอยู่ใต้ธงประจำกองทัพเติงโจวและธงสัญลักษณ์แคว้นต้าโจวพลธนูเตรียมตัวพร้อมแล้วเช่นเดียวกัน ด้านหลังคือพลทหารม้าเหล็กจำนวนมากของกองทัพเติงโจวที่พร้อมรบเต็มที่ ห่างออกไปครึ่งลี้คือกองทัพช้างขนาดใหญ่ที่ติดอาวุธพร้อมของแคว้นเทียนเฟิ่งเป็นภาพที่น่าหวาดหวั่นยิ่งนัก ทหารม้าของกองทัพเติงโจวที่ไม่เคยเห็นสัตว์ใหญ่อย่างช้างมาก่อนพวกเขากำดาบที่เอวของตัวเองแน่นใจของพวกเขาหนักอึ้งฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อ ลมแรงพัดก่อตัวขึ้นกลางอากาศเหนือทุ่งหญ้างนกแร้งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายส่งเสียงร้องบาดแก้วหู อาเคอร์เซียแม่ทัพใหญ่ของกองทัพช้างนั่งอยู่บนหลังช้างซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดเขาเอนกายพิงเสลี่ยงช้างมองดูธงประจำกองทัพเติงโจวและธงสัญลักษณ์ของแคว้นต้าโจวนิ่งเขานึกขึ้นได้ว่าเคยเห็นธงสัญลักษณ์นี้ที่ชายแดนซีเหลียงและต้าโจว ทหารสอดแนมขี่ม้าเร็วกลับมาหาอาเคียจากนั้นรายงานเสียงดังท่านแม่ทัพคือกองทัพของต้าโจวขอรับ เหตุใดกองทัพของต้าโจวถึงมาอยู่ที่หลงตีได้ เสื้อคลุมกันลมสีแดงของตงชิงเว่ปลิวสยาตามแรงลมเขาชูแขนขึ้นชี้หอกยาวไปทางกองทัพช้างของเทียนเฟิ่งจากนั้นตะโกนขึ้นเสียงดังคนซีเหลียงและเทียนเฟิ่งจงฟังไว้ให้ดีหลงตีคือดินแดนส่วนหนึ่งของต้าโจว หากผู้ใดกล้าเข้ามารุกรานเท่ากับต้องการเป็นศัตรูกับต้าโจว สิ้นเสียงแหบกร้าวของตงชิงเยทหารกองทัพเติงโจวพาการชักดาบออกมาพลธนูก้าวไปด้านหน้าหนึ่งก้าวง้างสายธนูเตรียมพร้อมลูกธนูไฟเล็งนิ่งไปทางกองทัพช้างขอเพียงตงชิงเยเว่มือคำสั่งลูกธนูนับพันจะลอยออกไปทันที อาเคอร์เซียกำหมัดแน่นเมื่อได้ยินเสียงของตงชิงเยเว่มองเห็นคบเพลิงนับพันเขาแทบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ทว่าเมื่อนึกถึงคำสั่งของเจ้านายเขาจึงค่อยๆคลายหมัดที่กำแน่นออก ไปบอกแม่ทัพของแคว้นต้าโจวว่าแคว้นเทียนเฟิงไม่มีเจตนาเป็นศัตรูกับต้าโจวหลงตีต้องการโจมตีซีเหลียง จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับเทียนเฟิงขอให้พวกเราออกมาช่วยข่มขู่หลงตีเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ